สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล โอ้มาดูนะครับอตอนนี้มีรถขนเฟอร์นิเจอร์มากมายเยอะแยะเลยนะครับขนอะไรมาให้คุณนัยโพธินะครับ อ๋อมีเฟอร์นิเจอร์ชุด ตู้กับข้าวเครื่องประดับประดาต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ
หลายหมื่น
อืม
เหยียบแสน เหยียบแสนแล้วเนาะ
มีอะไรมั่งเนี่ยครับ
ที่นอนก็มีหลายอันนะข้างล่างก็มีด้วย
อ๋อ
ที่นอนสามอัน
มีเก้าอี้อย่างดีเลย
เนาะ ที่นอนสามลูก
โซฟา
ฝั่งนู้นก็มีโซฟาด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
โซฟาก็หลายหมื่นนะนะ
แต่ว่า
เมื่อไหร่เนาะ
พี่เต่าทองบอกว่าเมื่อไหร่เนาะ
เมื่อไหร่เนาะกัปตันจะ
พี่กัปตันจะตกแต่งแบบนี้ไหมเอาครบวงจร
ครับผม เดี๋ยวต้องดูงบก่อน
เดี๋ยวต้องดูงบก่อนนะคะ
ครับผม
มีตู้ซักผ้าเครื่องซักผ้าเครื่องถังขยะ
จากที่
ที่นอนที่นอนมีล้อด้วยเนาะ
ได้ทำให้เสร็จเรียบร้อยเนาะ
ที่นอนก็มีล้อด้วยเนาะ อ๋อเดี๋ยวคอยคอยดูตอนเขาตอนขนลงมานะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเดี๋ยว โอ้ตอนนี้
จริงๆนะครับผม
ตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่กันเอาได้หรอ โอ้โห
ในห้องดูได้ไหมนี่
ทีมทีมงานกำลังกินข้าวกันอยู่นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูในห้องนะคะ
อืมโอเคเดี๋ยวเราไม่กวนเขากินข้าวให้เขากินอะไรก่อน ครับ อืม อันนี้ สินค้าชิ้นนี้รู้สึก มาจากทางมุกดาหารมั้งเนี่ยครับ โฮมโปรสกลอ๋อเห็นมาจากทางนี้ อ๋อมาจากโฮมโปรอ๋อถ้าสั่งเยอะก็มาส่งแบบนี้ใช่ไหมครับ อ๋อขออนุญาตถ่ายนะครับ <laughs> เผื่อผมไปสั่งมั่ง <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะถูกไว้เมื่อไหร่
เดี๋ยวรอบต่อไปอาจจะเป็นของพี่เต่าทองนะครับ
<laughs> โอ้สาธุสาธุ ไม่เป็นไรผมแค่มีที่ซุกหัวอยู่ก็โอเคแล้วนะพี่กัปตัน <laughs> ไม่ต้องเดินทางไกลเห็นวันนี้ ฝนจะมาอีกหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนี่ยดูฝนฟ้าเมฆอ่ะ ฟ้าเปิดแต่ว่าแดด แดดระอุแบบนี้แหละเวลามาก็มาพรุ่งพร่างแบบเหมือนเมื่อวานเมื่อวานก็ตกตลอดทั้งวันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศดีๆของอ่ะ วันนี้อีกวันตรงกับวันศุกร์นะครับเป็นวันดีๆของคุณนัยโพธิอ่าผมก็แสดงความยินดีและก็ดีใจ กับเขาด้วยนะครับอาจจะได้มีที่อยู่ที่อาศัยที่พักผ่อน สบายๆนะครับได้ทำงานอย่าง สบายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพสภาวะกำลัง กำลังเกินมี ก็ เป็นสิ่งดีๆดูท้องฟ้าวันนี้แดดร้อนรุ่เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ก็ขอถ่ายทำบรรยากาศ รถใหญ่ขนอะไรมานะครับรถพ่วง รถพ่วงสองพ่วงนะครับ เต่าทอง ชาแนล ก็ ถ่ายทำบรรยากาศที่ตลาดน้อยบ้านลุงบ้านลุงพลป้าแตนที่กกอกแห่งนี้นะครับ อ่า อ่าเนื่องจากภาวะวิกฤตก็เลยทำให้มีผู้คนมาบ้างไม่มาบ้างก็ประปรายธรรมดานะครับ อ่า ก็มีร้านหลักๆก็มีอยู่สามร้าน <laughs> มีร้านของแม่วังมีร้านของเอชูแล้วก็เต่าทองแล้วก็คุณนัยโพธิมีเท่านี้แหละครับที่อยู่กันกับร้านของคุณพอลลี่ ข้างหลังฝนตกลงมาก็เฉอะแฉะหน่อยนะครับ เป็นธรรมดาของบ้านนอกนะครับบ้านนอกเราก็อยู่กัน ตามอัตภาพอย่างนี้แหละครับสำหรับ คลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเมื่อ อย่าลืมเวลาได้ดูได้ชมแล้วอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์
ถ่ายคนชุดดำหน่อยครับ
<laughs> อ๋อ
มีสิ
อืม
ผู้หญิงใส่ชุดดำน่ะไม่
อืม
ใส่แมสถ่ายเลย
อ๋อ <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้บรรยากาศอากาศแดดร้อนๆรุ่ๆนี่ก็เก็บบรรยากาศเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ